มันจะมีด้านหนึ่งที่เป็นร่องริมของมอเตอร์ให้เอาน็อต ตัวนี้นะครับด้านหนึ่งอ่ะลงไปในร่องของริม กดลงไปให้สุด แล้วก็ขันเข้าไป สำคัญคือตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ล็อกอยู่ในร่องริมของมอเตอร์ เราก็ มาดูตัวนี้ นะฮะนี่สวมลงไป นะครับต้องต้องระวังนะครับเพราะว่าด้านในนี้จะมี mechanical seal อยู่ พอสวมลงไปเสร็จ ดูด้านนี้ต่อ ด้านด้านบนนี้นะ นะครับ ตรงนี้จะเป็น mechanical seal อยู่นะครับด้านในตัวนี้มีเพลาสังเกตว่าจะมีร่องริม นะครับเราเอาร่องริมใส่เข้าไป ริมตัวนี้จะมีหน้าที่ ขบกับตัวเฟืองนะครับเฟืองของ เนี่ยของใบพัด แล้วเราก็จะมี front seal นี่ครับตัวนี้เรียก front seal front seal จะมีสองด้านด้านที่หนึ่งคือด้านแม็กนะครับอีกด้านหนึ่งคือด้าน O-ring ด้านนี้เนี่ย จะอยู่หลังใบพัดอย่างนี้นะครับ อันดับแรกเราสวมลงไปก่อน
เสร็จแล้วกดใบพัดลงไปนะครับ เราก็ยึดด้วยน็อตแล้วก็ใช้ประแจขันพอตึง อย่าแน่นมากเพราะเป็นพลาสติกมีโอกาสแตกได้สูงนะครับ แล้วก็ทดสอบการหมุน จะมีแรงหนืดๆหน่อยจากซีลนะครับแต่ไม่ได้มีผลอะไรแต่ใบพัดจะไม่สีตัวเสื้อนะถ้าสีต้องคลายมานิดนึงแล้วก็สวมตัวเสื้อภายในเข้าไปจะมีบ่าเข้ามา วางลงตรงบ่าพอดี ไม่ต้องยึดน็อตก็ได้นะเพราะว่าตัว casing สามารถล็อกได้แล้วก็ใส่ตัวซีลยางนะครับไวตันอยู่ด้านหน้าของทางดูด ซึ่งเราจะออกแบบมาพอดีเป๊ะ พอกดลงไป กระแทกให้สนิท เพียงเท่านั้นนะครับจากนั้นก็ใส่ O-ring ก่อนที่จะสวมเสื้อปั๊มเพื่อจะกันรั่ว O-ring เนี่ยเราทำจากไวตันนะ แล้วตัวยางด้านหน้าเป็นไวตันด้วยเช่นกันครับเพื่อทนการกัดกร่อนของเคมี ตอนสุดท้ายก็สวมตัว casing ลงไป แล้วก็ร้อยน็อตยึดทั้งหมดน็อตจะมีอยู่มาสิบตัวครับ เป็นน็อตสแตนเลสเพื่อทนการกัดของเคมีการขันก็อย่าลืมขันสลับฟันปลากันนะครับเพื่อจะไม่ให้ล้าง ไม่งั้นเดี๋ยวเสื้อจะแตกก่อน แล้วก็ใส่ขารองปั๊มเพื่อจะติดตั้งบนแท่น ที่เรา เตรียมไว้ จะมีระดับความสูงเพื่อให้ทำงานง่ายขึ้นด้วย นะวิธีการร้อยก็คือร้อยปกติครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้เสร็จเรียบร้อยครับการประกอบปั๊มเคมี การประกอบปั๊มเคมีตัวนี้นะครับ ขอ นะครับเดี๋ยวเราจะมีตัวหนึ่งนี่เป็นเกี่ยวกับ นวัตกรรมใหม่ของปั๊มเคมีติดตามชมกันครับ